เช็คด่วนสัญญาณที่บอกว่าลูกน้อยของคุณรับน้ำนมแม่ไม่เพียงพอ สวัสดีค่ะ ดรพิมพ์ พิมพ์ขวัญ เวชพิมลค่ะ อยากรู้ว่าลูกน้อยของเรารับนมแม่ไม่เพียงพอได้อย่างไร คลิปนี้มีคำตอบค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ลูกของเราจะร้องไห้กวนตลอดเวลาเลยค่ะ บางครั้งนะคะ อาจจะมีอาการหงุดหงิดเกิดขึ้นได้หลังจากกินนมเสร็จแล้ว สองนะคะ ลูกดูดนมไม่ถูกวิธีค่ะ โดยสังเกตได้ง่าย ๆนะคะ จากการดูดนมของลูกนะคะ ว่าเสียงดังหรือเปล่า หรือไม่ได้ยินเสียงกลืนขณะกินนมค่ะ สามนะคะ ผิวมีสีเหลืองมากยิ่งขึ้น หรือว่าผิวลูกเนี่ยนะคะ ยังดูย่นอยู่หลังจากผ่านไปหนึ่งสัปดาห์ค่ะ ปัสสาวะน้อยนะคะ แล้วก็มีสีเหลืองเข้มนะคะ แล้วสังเกตได้เลยนะคะว่าอิ่มหรือเปล่า คือถ้าเกิดลูกหันหน้าหาเต้าแปลว่าลูกยังไม่อิ่มนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ แม่ๆก็จะทราบแล้วนะคะว่าลูกของเราเนี่ยรับน้ำนมแม่เพียงพอหรือเปล่า ใครที่ดูคลิปนี้แล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ ความรู้ดีๆแบบนี้นะคะ สนับสนุนโดย Jessie Mum สมุนไพรกู้น้ำนมแม่ค่ะ